ก็สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับอยู่กับเกม Ragnarok Classic เหมือนเดิมนะครับก็เมื่อ แปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทางเพจ Ragnarok Classic GGT นะครับเขาได้อัปเดตโพสต์นะครับเตรียมระเบิดความมันขั้นต่อไป Next Update Episode ห้าจุดศูนย์ นะครับคือ patch ยูโน่นั่นเองนะครับถ้ามองในรูปดีๆนะครับข้างหลังนะครับจะเห็น สอง อาชีพหลักๆนะครับก็คือ monk กับเสกนั่นเองนะครับนี่ส่วนตัวผมเองก็ปั้นไว้เรียบร้อยนะครับอโคนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยน monk เลยนะครับ job ห้าสิบนะครับก็อาจจะเป็นอีกอีกหลายๆอาชีพที่ทุกคนรอคอยนะครับแต่ว่าอาจจะยังมาไม่ครบก็ได้ครับหรือว่าเขาอาจจะอัปเดตมาให้ครบหมดเลยทีเดียวก็เป็นได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับ monk หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อบางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับอาจจะยังไม่เคยเล่น monk มาก่อนนะครับอาจจะเพิ่งมาเล่น Ragnarok ในปีนี้นะครับอ่าแต่ว่า monk ที่ผมจะไปรีวิวนี่จะเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่เซิร์ฟของคลาสสิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอ้ยลืมบอกไปนะครับสวัสดีปีใหม่อีกรอบนะครับอันนี้ก็เป็น อี พี แรกของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู monk กันเลยนะครับก็นี่นะครับอาชีพ monk นะครับก็ monk นี่ก็ก่อนจะเป็น monk นะครับก็จะเป็นอาโคมาก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาลองให้ดูว่า monk นะครับมี skill อะไรมั่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราเดินไปออกก่อนอุ้ยบอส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 อ่าโล่งๆเลยอ่ะเดี๋ยว buff ก่อนนะครับนี่นะครับ monk ก็จะคล้ายๆอาโคนะครับแต่แค่มี skill โจมตีนะครับ นี่เป็นไงชุดเท่ปะ เท่อยู่นะ อ่า อันนี้นะครับผมก็เล่นเป็นสาย combo นะครับสายตีนั่นเองนะครับ นี่โชว์ให้ดู นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะติด triple attack นะครับอู้เยอะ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 เดี๋ยวเรา warp ก่อน เดี๋ยวนะครับนี่ครับอีก skill หนึ่งที่เท่นะครับนี่ skill ลูกแก้วนะครับถ้าเราชาร์จครบนะครับ ห้าลูกนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้ นี่ลูกแก้วล้อมรอบเลยยังรอ ต่อยพื้นไปหนึ่งที ชาร์จอีกห้าลูกนะครับ สาม สี่ห้า อ่านี่ครับ skill สุดฮิตนะครับ อาชูล่านะครับนี่ ปึ๊บ อังเป็นไง แต่ว่านี่คือผมอัปเดตน้อยนะครับมันก็เลยจะช้าช้านิดนึงนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นตีธรรมดานี่ครับเห็นไหมจะติด double attack เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวผมต่อยให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน สนุกครับอาชีพนี้ครับแต่ถ้าเล่นสายอาชูล่าอาจจะเก็บเวลยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเอ่ออนุบิสจะเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นสายอาชูล่าเขาจะเก็บเวลที่อนุบิสนะครับคือ monk นี่เป็นตัวหนึ่งที่ล่าบอสค่อนข้างดีนะครับ damage แรงนะครับ skill อาชูล่าตีธรรมดาก่อนนี่นะติด triple attack ปาบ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 เนี่ย นี่นะครับอ่ะดูนี่ดูจ่าจ่า ปื๊ด ปัง เนี่ยครับนี่ครับ อาชูล่าสไตล์ แต่ถ้าเล่นสายอาชูล่านะครับก็อาจจะเปลืองงบหน่อยนะครับเพราะว่าเอ้ยไม่นะครับมันจะมี skill ดูดเอ่อ mana อยู่นะครับผมเรียกเป็น mana แล้วกันนะแต่ถ้าสายตีธรรมดาก็มันครับนี่ครับสาย agi ก็ตีไวเอาเรื่องนะครับ ติด triple attack นะครับ ยิ่งมีหมวกงูด้วยนี่ สบายแล้วครับ เก็บเวลนะครับ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งที่เข้ามา อ่า อันนี้คือผมดูตามรูปหลังของโปสเตอร์ที่เขาลงนะครับ น่าจะเป็นเสกนะครับ เสกนี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่ทีหลังแล้วกันนะครับ ว่าอาชีพนี้เป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมอาชูร่าให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับอาชูร่า เอ้า ไม่ติดไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ประดับเพนนะ เวลาถ้าโดนถ้าโดนมอนตีมันก็จะหยุดไล่นะครับ เห็นไหม ปึ๊บ ไม่ทัน อีกทีนึง ปัง ค่อนข้างแรงนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย อ่ะให้ดูจะจ่ายอีกรอบนึง นี่ท่านางก็เท่นะครับเงี้ย